วัสดีค่ะ พี่สุนันท์นะคะ พี่สาวคนสวย พี่สุนันท์นี้เจิดก็อยู่ที่สมุทรปราการค่ะ พี่กาญจนาก็สวัสดีทักทายนะคะ กับพี่ติ๊กพรสิตาค่ะ คุณลุงหนูเอ่ยทานอะไรกันหรือยังคะพี่ๆทุกท่านวันนี้ทำอะไรทานคะพี่เสถียรทำอะไรทานคะคุณครูเลดี้ทำอะไรทานคะทุกท่าน <laughs> ขอบคุณนะคะ ป้าทิพย์ค่ะ ป้าทิพย์ก็มาส่งกำลังใจค่ะ ขอบคุณนะคะกำลังใจอันนั้นนะคะ เย็นสบาย ศรีสะเกษ รับชมจากศรีสะเกษ จดชื่อครูเลดี้ไว้ก่อนนะครับ พี่อุดมสารสุขสวัสดีค่ะ คุณจารุณีครับ พี่พัดพาเพลิน คุณจารุณีจ้าเองพี่พันนิดา คุณลุงหนวดวงสวรรณขอบคุณค่ะ ขอให้ปังๆนะคะ คุณลุงหนวด <laughs> คุณยายคอนก็สวัสดีค่ะ พี่สมบูรณ์นะคะ ก็คือคุณยายหนอมค่ะ ลูกกาฟิลก็สวัสดีคุณแม่โมนน้องกาฟิลสังบูรณ์สวัสดีค่ะ คุณแม่สวัสดีจ้า น้องกาฟิลน่ารักมากเลยค่ะ พี่จารุณีก็สวัสดีพี่สา <laughs> ทุกวันแหละค่ะ บรรเจิดอ่อนสุวรรณค่ะ แนะนำตัวเองก่อนนะคะ อย่าพี่ขอบคุณมาเลยนะคะ พี่คำปุดลีรัตน์ค่ะ <laughs> ทุกคนในนี้ใจดีสวยหล่อใจดีทุกคนเลยค่ะ ขอบคุณทุกพลังบวกทุกหล่อใจดีทุกคนเลยค่ะน่ารักทุกคนเลยค่ะ <laughs> พี่กองศรีวงเจริญ คุณลุงวีช่องกา ขอบคุณนะคะ พี่พี่พี่สังคม สวัสดีค่ะ พี่สังคม สวัสดีทักทายกันนะคะ <laughs> พี่บัวผันก็สวัสดีค่ะ น้องคำปุ่น พี่สังคมค่ะ ป้านางแฟนเพจยายคอนสวัสดีค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ พี่ๆก็ให้ทักทายกันก่อนนะคะเดี๋ยวเจอก็ลงแล้วค่ะ ก็ได้เวลาแล้วนะคะป้านางแฟนเพจก็สวัสดีกินแซ่บสวัสดีวันหยุดแบบเรียบร้อยครับ ขอบคุณนะคะ คุณลุงหนวด สวัสดีน่ารักมากเลยค่ะ <laughs> ชอบค่ะ พี่สมศักดิ์ก็สวัสดีครับ คุณคำปุ่นครับ พี่สมศักดิ์ก็สวัสดีพี่คำปุ่นค่ะ พี่พันนิดาก็คือ พี่สมบูรณ์ก็สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าน้องมนมน <laughs> พี่สังคมสวัสดีค่ะ คุณยายหนอมค่ะ พี่บัวผันก็สวัสดีนะคะ พี่สังคมค่ะ คุณยายคอนพาอยู่พากินก็สวัสดีค่ะ พี่กระทิงนะคะ พี่สมบูรณ์กำลังใจเลยนะคะ เข้ามาแล้วก็ทักทายกันนะคะข้องแขนกันเดินไปด้วยกันเนี่ยแหละค่ะ ทุกท่าน <laughs> ไปหาสิ่งใหม่ๆค่ะ เติมเต็มพลังค่ะ พี่จักริดกิจมีเกียรติดีค่ะ ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ <laughs> มีความสุขทุกวันค่ะ คุณพี่พนิดานะคะพี่พัดพาเพลิน พี่พนิดา สวัสดีค่ะ พี่พนิดาด้วยค่ะ ขอบคุณนะคะ พี่พี่พี่สังคม สวัสดีค่ะพี่สังคมสวัสดีนะคะน่ารักมากเลยค่ะขอบคุณนะคะ ทุกคนก็ทักทายพี่สุธาทิพย์ได้เลยนะคะขอบคุณค่ะ พี่โบสุภพรหานแหงก็สวัสดีนะคะพี่อรวรรณค่ะพี่อุดมก็สวัสดีน้องโบค่ะพี่เต็มก็สวัสดีนะคะพี่พี่สาวคนสวยค่ะจากไหนคะ พี่สมศักดิ์ก็สวัสดีค่ะคุณสังคมพี่สมศักดิ์คิดลอกก็สวัสดีพี่สังคมค่ะ <laughs> ขอบคุณนะคะพี่ๆหลายๆท่านเลยนะคะถ้าอ่านไม่ทันก็ขอโทษนะคะทุกท่าน <laughs> แล้วก็แช่ตู้เย็นไว้ค่ะเวลาเราจะทานนะคะแล้วก็เอาออกมาทานเสร็จแล้วก็เก็บใส่ตู้เย็นกินได้นานหลายวันเลยค่ะชัยสิงห์ค่ะฉันอยู่ตรงนี้ได้ไม่ต้องเป็นห่วงกันก็สวัสดีทุกคนรอบห้องเลยนะคะขอบคุณมากเลยนะคะพี่ฉันอยู่ตรงนี้ได้ค่ะนายสุดหล่อกับมาอีกท่านหนึ่งนะคะ <laughs> สวัสดีค่ะพี่คนรักสวน พี่คุณครูเลดี้อยู่ที่ไหนคะ รับชมจากที่ไหนคะเนี่ยเจิดอยู่สมุทรปราการค่ะ <laughs> หมดไปแล้วคุณยายกินแซ่คุณลุงหนวดคุณยายกินแซ่ก็สวัสดีคุณลุงหนวดค่ะ พี่น้องวิลาพรชัยสิงห์สวัสดี <laughs> ทักทายกันได้เลยนะคะทุกคนในนี้สวยความสุข <laughs> ทุกวัน <laughs> ยายกินแซ่ก็สวัสดีพี่เพนสิริค่ะพี่ติ๊กก็ป้าสุธาทิพย์ค่ะขอบคุณนะคะพี่ไก่หมูพี่สาวที่น่ารักค่ะ พี่อุดมก็สวัสดีคุณไก่หมูค่ะพี่อุดมอัครชาตินะคะทักทายพูดคุยเพิ่มพลังบวกให้กำลังใจแล้วก็มาแลกเปลี่ยนความรู้ความคิดเห็นกันค่ะสนุกสนุกค่ะสนุกสนานนะคะการไลฟ์สดแล้วก็พูดคุยกัน พี่คุณพี่เตียก็สวัสดีครับคุณคุณพี่อุดม <laughs> พาลีสาวสารคามคุณลุงหนวดสวัสดีคุณพี่ไก่หมูครับ คุณพี่เตียก็สวัสดีกอดกอดน้องพาถอยถอยหลังไม่เป็น <laughs> เดินหน้าเหมือนถอยนะคะถอยหลังไม่เป็นคุณป้านางแฟนเพจก็ทักทายค่ะท่านขอบคุณนะคะกำลังใจพลังบวกพลังรักพลังใจของพี่ๆทุกท่านค่ะ <laughs> ชัดเจนแจ่มแจ๋ว <laughs> ขอบคุณนะคะสวัสดีนะคะครูเลดี้เสงี่ยมพรค่ะเดี๋ยวเราก็ยินจ้าสวัสดีนะคะพี่ดวนค่ะใหญ่กินซ่าก็สวัสดีพี่สีดานะคะ พี่การพี่ตื่นตดก็สวัสดีขอบคุณค่ะขอบคุณ คุณทองสุขค่ะขอบคุณนะคะพี่พี่ น้องพาลี่คนสวย <laughs> ทุกคนเข้ามาก็ทักทายกันได้เลยนะคะเดี๋ยวเราก็ยินจ้าสวัสดีนะคะพี่ดวนค่ะใหญ่กินแซ่ก็สวัสดีพี่สีดานะคะ พี่ การก็สวัสดีจ้าคุณกระทิงดงรักพี่สังคมก็สวัสดีนะคะพี่คำปูนพี่บัวผันก็สวัสดีค่ะกับคุณยายคอยับศรีค่ะพี่อรวรรณออนสมควรก็สวัสดีทักทายค่ะกับพี่เตี้ยตื่นตดนะคะคุณพี่ทองสุขขอบคุณนะคะรอพองเลยก็ทักทายพี่เสถียรนะคะขอบคุณมาเลยนะคะครูเลดี้เสงี่ยมพรยายกินแซบก็มาส่งกำลังใจค่ะขอบคุณกันนะคะ รู้สึกว่าฝนจะไปทางด้านบนนะคะด้านเหนือค่ะตกเยอะเลยนะคะชุ่มฉ่ำเย็นสบายเลยค่ะ <laughs> สวัสดีจ้าน้องสาวคนสวยพี่พัดค่ะพี่พัดก็สวัสดีนะคะพี่โบสุภพรค่ะพี่โบก็สวัสดีนะคะพี่เต็มเลยค่ะพี่เฉลียวรัตน์ ทักทายได้เลยนะคะทุกท่านพี่ๆทุกคนในนี้สวยหล่อใจดีทุกคนเลยค่ะ พี่เฉลียวรัตน์ก็สวัสดีนะคะค่ะคุณลุงวิคุณลุงโหน่งวงสวรรค์ก็สวัสดีมีความสุขค่ะกับพี่สมบูรณ์ค่ะคุณยายคอนพาอยู่พากินก็สวัสดีนะคะกับคุณลุงวิช่องเก้าขอบคุณนะคะกำลังใจพลังบวกพลังรักพลังใจของพี่ๆทุกท่านค่ะ <laughs> พี่ดวงก็ลุงหนวดสวัสดีนะคะคุณลุงหนวดพี่เฉลียวรัตน์ก็สวัสดีทุกคนเลยนะคะนะคะน่ารักมากเลยค่ะพี่เฉลียวรัตน์พี่ติ๊กคนสวยยายกินแซบก็สวัสดีนะคะครูเลดี้ค่ะขอบคุณมากเลยนะคะยายกินแซบ พี่ติ๊ก <laughs> ขอบคุณนะคะพี่พนิดาสวัสดีรอบห้องค่ะสวัสดีนะคะพี่พนิดาพี่สาวคนถ่ายกันได้เลยนะคะ พี่มนมนคนสวยสวัสดีค่ะพี่สมบูรณ์จะขออ่าน พี่จารุณีราชสารก็ป้านางป้านางแฟนเพจสวัสดีค่ะคุณป้านาง พี่สมศักดิ์คิดรอบ สวัสดีค่ะเพื่อนลุงหนวดพี่เต็มระยับสียาวไปค่ะขอบคุณมากเลยนะคะพี่เต็มระยับสีค่ะพี่คำปุลีลาสวัสดีขอบคุณมากเลยนะคะพี่พี่ทักทายกันได้เลยนะคะ จับมือกันคล้องแขนกันค่ะเดินไปด้วยกันเนี่ยแหละค่ะทุกท่านสำเร็จแล้วหรือยังไม่สำเร็จก็ไปด้วยทักทายกันนะคะ <laughs> พี่บัวผันก็สวัสดีค่ะน้องคำปุ่นพี่สังคมก็ <laughs> บางคนก็ผ่านมาผ่านไป <laughs> ขอบคุณนะคะพี่สมุดไก่ทองน่ารักมากเลยค่ะ <laughs> โบสุภพรค่ะพี่เต็มก็สวัสดีคุณลุงหนวดคนหล่อค่ะพี่โบสุภพรหานแหงนะคะสวัสดีค่ะคุณเตี้ยตื่นตดค่ะ ทักทายกันนะคะพี่ๆคนหล่อทักทายกันค่ะ คนมีหนวดทักทายกันค่ะ <laughs> ขอบคุณทุกพลังบวกทุกกำลังใจเลยค่ะ หลายๆท่านนะคะ ที่เข้ามาแล้วก็ทักทายกันนะคะ กอดคอกันคล้องแขนกัน เดินไปด้วยกันไปถึงจุดหมายกาญจนาก็ยินดีด้วยไม่ไม่นานนะคะจะผ่านไลฟ์สดไปเรื่อยๆนะคะ ระหว่างรอตรวจสอบขอบคุณนะคะ พี่กาญจนาค่ะ
เราไปหาความรู้สิ่งใหม่ๆเนี่ยแหละค่ะ ทุกท่านไปขยายองค์กรของเราให้กว้างไกลกว่าเดิมค่ะ จะก็ไม่ค่อยเก่งหรอกค่ะ
เราก็มาพูดคุยกันนะคะ ทักทายพูดคุย วันอาทิตย์แจ่มใส